เต็มตาพอดีเห็ดหนุ่ม ยายได้เห็ดมายายจะเลือกไว้เห็ดเสืออันนี้ดอกไว้แกงดอกใหญ่ ดอกมันบ่เป็นตานั่นก็ บ่เป็นตาแกงก็ ก็สิไว้เห็ดเสือ ให้เพื่อนบ้านเด้ เฮ็ดเสือเด้ ให้ยายเจ้าของเฮ็ดเด้ หลานนอนพุ่นล่ะจังสิได้มาเฮ็ดบัด พุ่นล่ะ ไปสองลบพี่น้องได้ซ้ำนี่ล่ะ ลบเศร้า ลบเศร้ากับลบสวยเติบ มันก็ง่ายแล้ว ฝากหลานไว้น้ำเพิ่น อันนี้มีแต่เห็ดเถา เอาไปป่าก็หลายได้นี่ บ่ได้เอามาเบิดดอก เอาไว้เป็นเสื้อยุบป่า หลายคัก ส่วนมากมื้อนี้สิได้แต่เห็ดเถา ดอกนุ่ม ดอกนุ่มก็ไว้เพราะดอกนุ่ม ทุกแกงได้อยู่ดอกดอก อายุกะตาที่ไปเก็บรอบสอง เลือกออกไว้ เลือกออกไว้เบิ่งว่ามันหลายส่ำใด ดอกเถาก็หลายหลาย เอามาบ่เบิดกับพองนั่น โอ้ดอกนี้ก็บ่ได้เป็นตากินดอก ว่าสิเอามาแกงก็บ่คือดอกนี่ ดอกนี้ไข่แน่ ดอกนี้ก็ไข่เติบ นี่ก็เออ ไอ้ดอกนุ่มหลายดอกอยู่ลุยน้ำไปเก็บหั่นละ ลูกจังสิกะแกงได้อยู่ดอกติ แกงใส่กันกับดอกนุ่ม โอ้ยมันก็บ่เป็นตาเอาดอกพี่น้องเป็นตาเฮ็ดเสือหั่นละอือ ดอกนุ่ม ดอกนุ่มสามดอก ดอกนี้ก็เฮ็ดเสือซะ เท่าละ นี่ซ้ำนี่อัน ลูกตาที่ไปรอบสอง อยู่หน้ารถนี่ก็บ่ทันได้เลือก เลือกออกก่อน เอาเก็บไปสิไปเลือกใส่พุ่นละเก็บออกจากหน้าตะแกรงรถก่อน สองคลิปเด้อนี่พี่น้องสองคลิปสามคลิป สามคลิปกับไปรอบสอง รอบแรกได้หลายโพดเลยเฮ็ดเป็นสองคลิป ดอกนมก็เลือกไว้ดอกเทาก็เลือกออก โอ้ยเถาก็คือเถาโพดอันนี้ไข่อยู่โฮมอยู่ เถาอันนี้ก็ได้ นม ต้องเลือกสักก่อน อันนี้คือเถา ที่ตาปาดขาไว้นี่ คือหนุ่ม ได้นมหลายอยู่ นมก็เป็นกระตาพุ่นละ เถาเถาเถา มัน เถา เอาไว้ป้าก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เอาไว้ปลาหลายๆ ยายเอาไว้ เอาไว้ให้มันเป็นเสือ ดอกนม ดอกนมแข็งแข็งเด่นบ่ได้เถาจักเม็ด ยายเลือกไว้มีแต่ใบเบิ่งมีแต่แข็งเกเร สรุปผลงาน เต็มตาพอดีเห็ดนม เอาเห็ดไปเฮ็ดเสื้อ ได้เก็บมานี่กองบักใหญ่เป็นกระตาเลยมือนี้ แบ่งกับ แบ่งกับคนข้างบ้านคนละครึ่ง เอามาบีซะก่อน เห็ดผึ่งท่ามนี่เฒ่าเร็วเร็วเด้ เฮาไปเก็บบ่ทันในมือสองมือนี่เฒ่า โอ้ยได้ซ้ำบักไงพี่น้องมึงเนี่ย พูดอ่ะ เอาเลยเอาน้ำเทใส่บ่ มันได้สิบลิตรพอดี โอ้คันมันซื้อบ่มันเงินหน่อยบาทเด่นพี่น้อง ยายเอามาเฮ็ดสดๆเลย แล้วแล้ว ใส่กระร่อนเรียบร้อย มันก็สิเอาไปใส่ปลาเลยบัดนี้ ยายก็ถือน้ำเสื้อเห็ดเข้ามาในป่าแล้ว อันนี้ไปใต้ห่มหว่าพี่น้อง ยายสิเฮ็ดไปใต้ห่มหว่านี่จะเคิงหนึ่งเคิงก็ร่อนนี่แหละ มันพระเจ้าก็ว่ามันออกอยู่ เฮ็ดลองเบิ่ง บ่เสียหลายดอก บ่เสียหายหลายปานใดดอก อันแล้วก็สิเคิงหนึ่งก็สิเอาไปใส่ต้นหูลิงคือเก่า ต้นหูลิงหม่องเก่าหม่องเดิมหั่นล่ะหม่องเคยเฮ็ดหั่นล่ะ สิเอาไปใส่เพิ่มเข้าไปอีก อันเดี๋ยวนี้สิใส่ ใส่ต้นหว้าลองเบิ่งซะก่อน ต้นง่ายง่ายเพราะว่าฝนตก ต้นเป็นหลุมหลุม มันไม่ออกเห็ดปวกจิก ค่อยออกเห็ดปวกจิกตลอด อันนี้ยายก็สิเอาเสื้อลงใน ในหลุมที่ยายกุนไป โลลงเลย กาเอา ประมาณนี้แหละ ดินถมเลย อืมต้นหลายสุดตัวนี้ ไปกินเห็ดหว่าคือเข้าเจ้า ก็สิคักอยู่เด้ ได้ว่า เห็ดหว่าก็คือเห็ดเผิงท่ามนี่แหละ ย่างมาหอดป่าหูลิง จักกะเสียน กลเลาะป่าหูลิงนี่ล่ะเลาะ เงาหูลิงนะให้มันออก มันเกิดที่เลาะนี่ล่ะเดี๋ยว มันก่อนน้ำสิเป็นจังได กลง่ายง่าย หลังจากที่กลหลุมไว้แล้ว ได้ก็สิเอาใส่จังซี่ล่ะ หันพอดีพอดี ใส่แล้วแล้วก็ฝนตก ท่วมฝนพอดีเลยยายก็บ่ได้มาเฮ็ด สุดท้ายเอาลงนี่เบิดซ้ำซะ อืม อันนี้เป็นเงาหว่าต้นหว่าต้นหว่าน้อย กับเงาหูลิงละปนกัน คือแปรกันเลย คือต้นหว่าหน่อย แค่กระสีน ใส่ในหลุมนี่เบิดเลยทีเดียว นี่ใส่หลาย ผมได้ เป็นอันเสร็จภารกิจมือนี่ แล้วแล้ว เฮ็ดเสื้อใส่ต้นหูลิงของยาย ยายก็สิขึ้นเมื่อกินข้าวมัน ออกมาหลานนอนพอดีให้ยายมาเบิ่งหา ยายก็เลยมาเฮ็ดเสื้อใส่ ต้นไม้ต้นหูลิง ต่อไปนี่ย่านอันคันมันหลายก็ย่านเอามาเฮ็ดไปทางนี้อีกอยู่ เพราะว่าอัน ช่วงนี้เห็ดเผิงถ้ำออก ออกจากหลายอยู่ อันคันบ่ไปมือหนึ่งสองมือก็เฒ่า ยายก็เลยได้มาเฮ็ดเสื้อ เอามือนี่ก็จบคลิปเท่านี้เด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้ารุ่นว่าเห็ดยายสิเกิดบ่ ปีต่อไป